สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านฟังคิดว่าพฤติกรรมของพนักงานในองค์กรเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเขาแสดงออกอะไรบางอย่างออกมาเนี่ย มันทำให้เราพอจะเดาได้ไหมว่าเขารู้สึก engage หรือว่าเขารู้สึกผูกพันกับการทำงานกับองค์กรเราหรือไม่ จำเป็นไหมที่จะต้องไปจ้างที่ปรึกษาข้างนอกมาสำรวจ อัตราการ engagement ของพนักงานเราหรือว่า engagement score บางอย่าง อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำอย่างเป็นทางการเนี่ยมันชัดเจนนะฮะ ก็คือบริษัทที่ปรึกษาทั้งไทยทั้งเทศที่เขารับทำเรื่องของ engagement survey เนี่ยเขาก็จะมีเทคนิควิธีการที่จะทำให้เราทราบนะครับว่าอะไรที่เป็นตัว engage พนักงานในองค์กรของเรา ปัจจัยไหนที่เป็นความเสี่ยงสูงหน่อยที่จะมีโอกาสทำให้พนักงานรู้สึกไม่ได้ผูกพันเลย เราจะได้แก้ไขนะครับแต่บางองค์กรที่เป็นองค์กรไม่ได้ใหญ่นักเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีงบประมาณมากพอที่จะไปนั่งทำเซอร์เวย์อะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็ตัวพนักงานเองก็ไม่ได้มีเยอะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะฮะ เอช อาร์ เองก็สามารถจะสำรวจกันเองภายในก็ได้ แต่พอพูดไปอย่างนั้นปั๊บฝ่ายบุคคลก็มักจะบอกว่าโอ้เราคุยกันเองเนี่ยบางทีพนักงานก็ไม่ยอมบอก เพราะว่าเขาก็กลัวว่าสิ่งที่เขาให้ความเห็นอะไรออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เขามีความเสี่ยงในการที่จะอยู่ทำงาน เกิดเขาให้ความเห็นที่ไม่ค่อยดีนะ เกิดผู้บริหารไม่ชอบ หรือว่ารู้สึกไม่ดีกับความเห็นนั้นเนี่ยบางครั้ง มันบอกได้เลยนะฮะว่านี่คือความเห็นของใคร เพราะจำนวนพนักงานมันไม่ได้เยอะ ดังนั้นก็มีหลายแห่งเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งทำวิจัยกันแบบเป็นทางการก็ได้ บางองค์กรก็บอกใช้ลักษณะการสังเกตเอาเลยอะฮะว่าพนักงานพฤติกรรมบางอย่างของพนักงานที่เขาแสดงออกมาเนี่ยบางทีมันทำให้เรามองเห็นนะครับว่าเด็กคนนี้หรือพนักงานคนนี้เขารู้สึกยังไงกับบริษัทบ้าง คือบางคนเนี่ยอยู่ทำงานนะครับ เคสนี้ก็คือไม่คิดจะลาออกไปไหน อยู่ทำงาน เงินเดือนเองเขาก็รู้สึกว่ามันก็โอเคทำให้เขามีชีวิตที่ดีนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานไม่ยอมทำงาน นะพฤติกรรมอันแรกเลยนะครับที่พอจะเดาได้นะว่าพนักงานไม่ได้รู้สึก engage อะไรหรือไม่ได้รู้สึกผูกพันกับองค์กรมากนักเนี่ยก็คือ จะมองทุกอย่างไม่ดี หรือที่เราเรียกว่ามองโลกในแง่ร้ายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะมีนโยบายอะไรออกมาจากผู้บริหาร พนักงานบางคนหรืออาจจะคนเนี้ยก็จะบอกว่าไม่เห็นดีเลย มันไอ้นู่นมันไอ้นี่ มันมีข้อจำกัดมากมาย สิ่งที่ทำเนี่ยทำแบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องมานั่งเปลี่ยน ทุกอย่างที่เสนอออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานแบบใหม่หรือแบบเก่าบางครั้ง พนักงานกลุ่มนี้ก็มักจะมีความเห็นในเชิงลบอยู่ตลอด นะก็นั่นคือมุมมองที่ติดลบอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าพนักงานคนนั้นเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องนะครับ มันก็พอบอกได้ว่าเขาคงไม่ได้ผูกพันอะไรกับองค์กรหรอก นะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ อันที่สองก็คือมักจะเป็นคนที่ปฏิเสธกิจกรรมต่างๆขององค์กรตลอด นะคือปฏิเสธในที่นี้ผมว่าถ้าบางคนเขามีธุระจริงๆเนี่ยอันนี้เข้าใจได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าพนักงานรู้สึก happy รู้สึกทำงานกับองค์กรแล้วเนี่ยบางองค์กรเขาก็จะมีกิจกรรมร่วมกันซึ่งบางครั้งอาจจะต้องไปจัดนอกสถานที่บางครั้งอาจจะต้องไปเลี้ยงเด็กถูกไหมฮะบ้านพักทำ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับสถานที่ต่างๆข้างนอกเวลาทำงานเช่นเสาร์อาทิตย์ซึ่งคนที่ engage เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขากระตือรือร้นมากนะครับว่าเขาอยากจะไปเขาจะเตรียมความพร้อมคุยกับเพื่อนว่าเนี่ยเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้เราจะไปกันยังไงดีไปถึงแล้วเราจะทำยังไงเราจะเตรียมของอะไรพิเศษไหมคือบางคนนี่แบบว่าเตรียมของตัวเองเลยนะครับองค์กรมีเตรียมให้แต่เขาบอกไม่พอเราเตรียมไปเพิ่มกันดีกว่าแล้วก็ก็คุยกัน พฤติกรรมแบบนี้เราก็ยังพอบอกได้ว่าคนกลุ่มนี้น่าจะผูกพันกับองค์กรอยู่นะเพราะเขาเต็มดีเต็มใจยินดีที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมแต่บางคนเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะฮะ เวลาบริษัทจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาแม้กระทั่งบางทีเป็นกิจกรรมเล็กๆภายในบริษัทเช่นเลี้ยงปีใหม่ก็ยังไม่อยากมาเลยนะฮะมีกีฬาสีก็ไม่เอาดีกว่าไม่มาคือกรณีพวกนี้เราเห็นได้เลยว่าคนกลุ่มนี้น่าจะไม่ค่อยรู้สึกแฮปปี้แล้วล่ะไม่ค่อยรู้สึกผูกพันกับองค์กรน่ะเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง ไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยากจะมาสุงสิงอะไรมากนักมาแค่ทำงานให้มันเสร็จๆแล้วก็กลับดีกว่านี่คือพฤติกรรมที่ชัดมากนะฮะของพนักงานที่ไม่รู้สึกถึงความผูกพันกับองค์กรเลยเขาคนนี้ก็จะหาเหตุผลต่างๆนานาที่จะไม่เข้าร่วมไม่ไปนะฮะแล้วก็ไม่เข้าไปอยู่อะไรกับใครๆทั้งนั้นอ่ะอยากแยกแยะโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวสบายใจกว่าซึ่งเขาไม่แคร์ด้วยนะครับว่าถ้าเขาจะถูกตัดเงินเดือนลดเงินเดือนซึ่งเขาบอกว่าไม่สนนะเพราะอะไรเพราะเขาไม่ engage ละ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอลูกน้องหรือพนักงานที่มีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้เลี่ยงมันทุกเรื่องเลยที่เป็นกิจกรรมของบริษัทโดยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับก็คงต้องเรียกมาคุยละคุยเพื่อทำความเข้าใจนะฮะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นรู้สึกไม่ดีอย่างไรเราจะได้แก้ไขมันให้ตรงจุดนะครับนี่คือมันก็เป็นวิธีการสร้าง engagement ให้กับพนักงานได้ทางหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นพฤติกรรมที่สองพฤติกรรมที่สามก็คือเป็นลักษณะว่าเป็นพนักงานที่เริ่มขี้เกียจทำงานนะครับแสดงอาการให้เห็นถึงความเบื่อหน่ายงานที่ทำนะไม่อยากมาละตอนเช้าไม่อยากลุกจากเตียงมาสายบ่อยขาดงานบ่อย บางทีนึกจะไม่มาก็หายไปเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าที่จะบอกว่าวันนี้จะไม่มาทำงานแล้วนะ นี่คือพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าพนักงานไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไรกับองค์กรแล้วล่ะ นะเพราะฉะนั้นเราคงต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับว่าคนกลุ่มนี้ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะงาน เพราะนาย เพราะค่าจ้างเงินเดือน หรือเพราะสภาพแวดล้อม เราจะได้หาวิธีการแก้ไข เพราะมิฉะนั้นแล้วคนที่รู้สึกแบบนี้บางทีความรู้สึกมันติดต่อกันได้นะฮะ คนนึงเบื่อสักพักนึงเริ่มไปคุยคุยอีกคนนึงก็เริ่มเบื่อ ความรู้สึกเดียวกันมันแพร่กระจายได้เร็วมากนะครับ พฤติกรรมถัดมาคือเริ่มที่จะไม่อยากเรียนรู้ละ อันนี้เห็นชัดนะครับ บางคนถ้าถ้าลองลองนึกภาพคนที่มี engagement สูงๆเนี่ยนะฮะ เวลาที่วางแผนการฝึกอบรม ส่งไปเรียนหนังสือ หรือกรณีที่มอบหมายงานอะไรบางอย่างเพิ่มเติมที่มันดูท้าทายเนี่ย คนที่มี engagement อาจจะไม่ต้องสูงฮะ แต่รู้สึกโอเคกับงาน รู้สึกโอเคกับองค์กรเนี่ย เขาจะยินดี แล้วเขาก็จะรับปากนายทันทีว่าอันเนี้ยผมช่วยเอง หนักไปกว่านั้นบางคนเป็นคนขออาสาทำเองเลยด้วยซ้ำไปถ้าเขายังมีความแฮปปี้กับงานกับนายกับบรรยากาศในการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ท่านผู้ฟังก็ลองสังเกตดูได้ เด็กคนไหนที่รู้สึกแฮปปี้ นะไม่ว่าจะต่อเรื่องอะไรกับองค์กรเนี่ยนะฮะ เวลาเรามีงานโครงการอะไรบางอย่าง แล้วเราประกาศในที่ประชุมชัดๆว่าใครอยากจะอาสาช่วยทำงานในโครงการนี้ให้สำเร็จบ้าง คนที่ยกมือแรกๆนั่นแหละฮะ คนกลุ่มนั้นแหละ มักจะเป็นคนที่ยังคงมีความรู้สึกผูกพันกับองค์กร แต่พวกประเภทที่ถามกี่ครั้งก็ไม่เคยยกมือเลยนะฮะ เรียกชื่อจี้ตัวแล้วก็ยังส่ายหน้าว่าไม่อยากทำเนี่ย คนกลุ่มนี้ถ้าเห็นแบบพฤติกรรมแบบนี้บ่อยครั้งนะครับ ถี่เข้าถี่เข้าทุกครั้งเจอเฉพาะคนเนี้ยหรือว่ากลุ่มเนี้ย นั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถจะฟันธงได้เลยว่า คนกลุ่มนี้หรือคนคนนี้ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับองค์กรแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ถามว่ารู้แล้วได้ประโยชน์อะไร ประโยชน์ของมันก็คือถ้าท่านรู้แล้วอย่าเก็บเงียบไว้คนเดียว รู้แล้วต้องหาวิธีล่ะครับ ว่าถ้าสมมุติว่ามีกลุ่มหนึ่งมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์อย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เราก็คงต้องหาวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากพนักงานคนนี้หรือคนกลุ่มนี้ครับ ว่าเขาที่รู้สึกแบบนั้นน่ะ มันมีสาเหตุมาจากเรื่องอะไร เขายังทำงานอยู่แต่ทำไมพลังมันหาย มันมาจากอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าไปคลุกวงในกับคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกความรู้สึกพวกนี้มันลามและมันแพร่กระจายได้อย่างเร็วมาก เร็วจนบางครั้งเนี่ยมันกระทบกับผลงานขององค์กรแบบเต็มๆนะฮะ เพราะฉะนั้น เอช อาร์ ที่ดีเราคงต้องสังเกต นายหรือผู้จัดการหรือผู้บริหารที่ดีก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกน้องตัวเองนี่แหละครับ ว่าในการประชุมแต่ละครั้ง การมาทำงานในแต่ละวันพฤติกรรมในการทำกิจกรรมร่วมกันของบริษัทเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีประเด็นมีปัญหาต้องเรียกแล้วคุยกัน เวลาคุยก็ไม่ใช่ไปด่าเขาไปลงโทษเขานะครับ ก็คงต้องสอบถามว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะบางคนที่เคยสดใสร่าเริง เคยเต็มใจ เคยยินดีช่วยเหลือ เป็นเรียกว่าเป็นคนแรกๆที่อาสาทำงานกันเลยล่ะ กลับกลายเป็นว่าวันดีคืนดีพฤติกรรมกลายเป็นตรงกันข้ามทันทีเนี่ย เนี่ยคนนี้น่าสนใจที่จะต้องสอบถามว่ามันเกิดเหตุอะไรกันแน่ เราจะได้เอาสิ่งเหล่านี้มาวางระบบแล้วก็แก้ไขให้มันทันเวลานะครับ ก่อนที่มันจะลามไปกับพนักงานทุกคนแล้วมันจะส่งผลว่าถ้าพนักงานส่วนใหญ่ไม่ engage ไม่รู้สึก happy กับองค์กรเนี่ยมันส่งผลกับผลงานขององค์กรแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากประเด็นว่า อย่าลืมสังเกตพฤติกรรมของพนักงาน ว่ามันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่เขาไม่ happy เขาไม่มีความสุขการทำงานหรือเปล่า ถ้ามีพยายามเข้าไปถามเข้าไปสอบถาม หาสาเหตุให้เจอแล้วก็วางระบบในการแก้ไขซะ เพื่อเพิ่ม engagement ความรู้สึกความความรู้สึกผูกพันของพนักงานต่อองค์กรให้มันกลับคืนมาให้ได้ ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ